ก็ตรงนั้นน่าจะนั่นครับนั่นก็จะมี เรียกว่ากระสอบทรายกั้นอยู่นะครับเนาะท่านผู้ชมครับนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เราจะเดินออกไปหน้าวัดเขมานี่เดินออกไปทางไหนครับผม
เนี่ยค่ะเดินตรงไปเลยค่ะ
เดินตรงไปเลยนะครับอ๋อครับนะ
ค่ะ
อันนี้ซอยพิบูลสงคราม3นะครับเนาะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มันมีประมาณกี่แยกครับผมพิบูลสงคราม3นี่ครับ
ก็มีตรงนี้ไปแล้วออกแม่น้ำเลย
อ๋อ
ส่วนทางนี้ก็ไปได้อีกค่ะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับนะคือนี่คือคนละที่กับเราเมื่อกี้เราอยู่แยกหนึ่งนะครับนะเอ้ยพิบูลสงคราม1ครับตอนนี้เรามาอยู่พิบูลสงคราม3นะครับนะ ตรงนี้ก็เรียกว่าเมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าให้เดินตรงไปเลยนะครับนะ นี่
นะคะแต่ยังไม่ลงใช่ไหมป้าแดง
อ๋อไอ้ตรงนี้คือแม่น้ำใช่ไหมครับพี่
ลงไปแม่น้ำเลยค่ะ
อ๋อลงไปแม่น้ำครับตรงนี้ที่เราเห็นคือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนะตรงนี้ครับผม นี่ครับผม ก็เรียกว่าอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาโดยตรงนะครับตรงนี้นะครับนะ อันนี้คือเรียกว่าชาวบ้านอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับตรงนี้ โอ้ครับนั้นต้องบอกว่า คือเราอยู่พิบูลสงครามแยก3นะครับนะพิบูลสงคราม3นะครับเนาะ โอ้โห ตรงนี้ที่เรากำลังจะเดินออกไปนี่คือตรงหน้าวัดเขมานะครับนะท่านผู้ชมนะครับ ใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะลูกเพจทุกท่าน เดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะ ไม่เป็นไร ถ่ายแล้วก็ถ่ายเลยนะครับเนาะไม่เป็นไร เราก็จะเห็นว่า ข้างประตูหน้าบ้านเนี่ยก็จะมีกระสอบทรายนะครับวางไว้ก็จริงนะครับนะ แต่บางทีนะครับมันกั้นไม่อยู่นะครับนะเพราะว่า น้ำมันซึมนะครับนะหลายพื้นที่นะครับ ดีครับ ก็จะเห็นนะครับว่าน้ำท่วมขังหลายพื้นที่นะครับนะ ก็ข้างๆผมนี่คือเป็นวัดนะครับวัดเขมานะครับนะซ้ายมือผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ขอวางกล้องก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว ไฟยังเหลืออยู่ สวัสดีครับ KNN นะครับนะ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับนะสวัสดีครับ ขอลงแป๊บหนึ่งนะครับลูกเพจนะครับ ของง้างก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลงช่องเมษาย8 HD ก่อนนะครับนะลูกเพจครับเดี๋ยวจะขอลงช่องเมษาย8 HD ก่อนครับนะเดี๋ยวค่อยเข้ามาติดตามใหม่นะครับสวัสดีครับ ขอเก็บช่องเมษาย8ก่อนนะครับนะเพราะว่า เดี๋ยวเราจะเดินไปแยกสะพานพระราม5นะครับนะตรงนี้ ไปต่อ ก็โอเคครับไปต่อครับนะตอนนี้ถืออันเดียวแล้วครับนะตอนนี้ถือด้ามเดียวแล้วครับนะ